ตุ่นมากับพอยต์เปิดช่องทางเติมเกมใหม่ เติมไวจัด ดอท คอม มาพร้อมกับบริการเติมเกม สุดฮิต สุดปัง ถูกเหมือนแจก ราคาแบบแบ่งกันเล่น พร้อมบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม ROV ใช้แค่ ยู ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็สามารถเติมเกม ถูกเหมือนแจก ไวเหมือนติดจรวดได้แล้วที่เว็บไซต์ หรือ ไลน์ เติมไวจัด ดอท คอม และสามารถติดตามข่าวสารกิจกรรมแหลมๆได้ที่เพจตุ่นมากับพอยต์ได้เลย
กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับพบกับผมอีกเช่นเคยกับช่อง Donut_KD ครับผม เมื่อวานวันที่ สิบเก้า ธันวาคมทางเกม ROV ก็มีกิจกรรมเข้ามาใหม่นะครับ เป็นวงแหวนฮีโร่ meta นั่นเองเริ่มต้นอยู่ที่ ยี่สิบห้า คูปองนะครับผมในการเล่นกิจกรรมนี้ในการสุ่ม หนึ่ง ครั้งใช้ ห้า คัมภีร์พิเศษนะครับ สุ่ม ห้า ครั้งใช้ ยี่สิบห้า คัมภีร์พิเศษนั่นเองก็กิจกรรมนี้คนเอา skin มาทั้งหมด ห้า skin ด้วยกัน เดี๋ยวผมพาไปดูแต่ละ skin ก่อนเลยว่าจะสวยขนาดไหนเนาะ skin แรกนะครับเป็น skin ของวอไฮเป็น skin limited สีส้มนั่นเอง ต่อไป skin ที่สองนะครับเป็น skin ของแกลงนะครับเป็น skin limited สีส้มเหมือนกันเป็น Beast Dancer นะครับ ต่อไป skin ที่สามนะครับเป็น skin ของอ้อยนั่นเอง limited สีส้มเนาะ
จงหนีไปซะ อย่าให้ฉันจับได้ละ
skin ที่สี่เป็น skin ของ L'Oreal Summer นะครับผมเป็น limited สีส้ม และ skin สุดท้ายนะครับเป็น skin ของเยน่านั่นเอง limited สีส้มเนาะเป็น skin Goddess of Luck นั่นเอง
ของศัตรู ก็ยังเป็นศัตรู
เป็น skin คาสิโนนะครับ อ่านี่ก็จะเป็น ห้า skin ที่เรามีโอกาสได้รับนั่นเองรวมไปถึงมีโอกาสได้รับกรงเล็บนะครับตั้งแต่ หนึ่ง ชิ้นจนถึง ยี่สิบ ชิ้นเลยแล้วก็พวกเกลือนะครับผมก็กรงเล็บนะครับเราสามารถเอาไปแลกของรางวัลได้กดคำว่าแลกเปลี่ยนนะครับผมนี้มันก็จะมีให้เราแลกเนาะก็แต่ละ skin นะครับใช้อยู่ที่อย่างละ สิบแปด กรงเล็บเท่านั้นนะครับผมในการแลกนั่นเอง มากิจกรรมนี้ก่อนที่เราจะเล่นกันเดี๋ยวเรามาดู rate ก่อนเลยละกันนะครับวงแหวนฮีโร่ meta นะครับผมตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ถึงวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมในการเล่นแต่ละครั้งอยู่ที่ ยี่สิบห้า คูปองโอกาสได้รับ skin ถาวรอยู่ที่ ศูนย์จุดหกสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับส่วนกรงเล็บมีโอกาสสูงถึง เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยแล้วก็อีโมจิเอฟเฟกต์อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง กิจกรรมวงแหวนเวทแบบนี้มาทั้งทีนะครับมันก็จะมีแพ็คคัมภีร์ลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มานะครับก็เป็นแพ็คนี้นะครับจำกัดการซื้อ ไอ ดี ละ สาม ครั้งเท่านั้นแพ็ค ยี่สิบห้า ชิ้นนะครับผมจาก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คูปองเหลือ หกสิบสอง คูปองเท่านั้นเนาะผมก็ทำการซื้อทั้งหมด สาม แพ็คเลยละกันในราคา หนึ่งร้อยแปดสิบหก คูปอง อ่ะเราก็จะเปิดนะครับได้มา เจ็ดสิบห้า ชิ้นแล้วจากนั้นเราจะมาทำการรีวิวในการสุ่มกันเลยละกันนะครับผมมาดูกันว่าในการสุ่มของผมเนี่ยตอนแรกเมื่อกี้ผมซื้อมาเนาะได้ เจ็ดสิบห้า คัมภีร์แล้วก็มีของเดิมอีก สิบห้า เนาะเป็น เก้าสิบ คัมภีร์ตอนนี้ เก้าสิบ คัมภีร์ของผมเราจะสามารถแลกรางวัลได้หรือเปล่าเนาะเพราะว่ามันใช้อยู่ที่อย่างละ สิบแปด กรงเล็บนั่นเองมาดูกันว่าเราจะได้กรงเล็บถึง สิบแปด หรือเปล่ามาสุ่มเลยนะครับสุ่ม ห้า ครั้งครั้งที่หนึ่งเนาะใช้ ยี่สิบห้า คัมภีร์ ห้า ครั้งแรกจะได้กรงเล็บกี่ชิ้นมาดูกัน อ่าได้กรงเล็บมาทั้งหมด ห้า ชิ้นนะครับผมอันนี้เป็น สอง สาม สี่ ห้า เนาะอ่าก็ถือว่าโอเคเลยสุ่ม ห้า ครั้งครั้งที่สอง ขอมากกว่าห้าชิ้นจะได้หรือเปล่า ฮึบ โอ้โห ได้ห้าชิ้นถ้วนพอดีเลยเนาะ ตอนนี้มีอยู่ที่สิบชิ้นเนาะ สุ่มไปสิบครั้ง สุ่มต่อนะครับ สุ่มห้าครั้ง ครั้งที่สาม ครั้งที่สาม โอ้โห ได้กรงเล็บมาชิ้นเดียวเอง ออกน้อยมาก ตอนนี้มีอยู่ที่สิบเอ็ดชิ้นเองเนาะ ต่อไปลองสุ่มทีละครั้งดูนะครับ ได้สามครั้ง สุ่มหนึ่งครั้ง ครั้งที่หนึ่ง ได้กรงเล็บมาหนึ่งชิ้น สุ่มหนึ่งครั้ง ครั้งที่สอง ขอออกมากกว่าชิ้นได้ไหม โอ้ ได้เกลือนะครับผม ต่อไปสุ่มหนึ่งครั้ง ครั้งที่สาม ได้ไหม ได้มาหนึ่งชิ้นเนาะ เอาเป็นว่าผมก็สุ่มไปทั้งหมด อ่า สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด เนาะ สุ่มไปทั้งหมด สิบแปด ครั้งได้กรงเล็บมาแค่ สิบสาม ชิ้นเองนะครับ ผมก็ยังไม่สามารถแลกสกินได้ เพราะว่ามันขั้นต่ำอยู่ที่ สิบแปด ชิ้นนั่นเอง อ่า ก็ประมาณนี้เนาะ ผมก็มารีวิวคร่าวๆแล้วกัน ก็ถือว่าเรทมันก็ค่อนข้างสูงอยู่เนาะ แต่ไม่รู้ว่าทำไมกรงเล็บมันออกยากนะครับผม ประมาณนี้เนาะ ผมก็มารีวิวคร่าวๆแล้วกัน ก็หวังว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆในการตัดสินใจไม่มากก็น้อยแล้วกัน ผมก็มารีวิวคร่าวๆเพื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ก็สรุปเลยผมสุ่มไป สิบแปด ครั้งได้กรงเล็บมา สิบสาม ชิ้นนะครับผม โอเค ก่อนจากกันไปผมก็ขอฝากร้านตุ่นมากับพอยต์ด้วย บริการเติมเกมราคาคุ้มค่า เติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอนรับประกันเลยนะครับเพื่อนๆ ใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กับยูผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไป ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามผมก็ฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปอะไรใหม่ๆแบบนี้เนาะ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ